ปลายังไม่ติด ปลาปลาต้มครับ มีสีแดงๆ สวัสดีครับพี่น้องผม <laughs> มื้อนี้มาพบพ้อกันคือเก่าเด้อครับ มื้อนี้ก็ คือเก่าครับพี่น้องอยู่น้ำห้วยน้ำหนองน้ำไฮ่น้ำนามืดๆค่ำๆก็มาพบพ้อกันกับนักล่าปลากระป๋องคือเก่าเด้อครับ มื้อนี้มาใส่เบ็ดครับ ใส่แล้วล่ะครับบ่ได้ถ่ายตอนนั้นตอนใส่ครับพี่น้อง มาอัน พามายามทีเดียวครับตอนนี้ประมาณเวลาประมาณทุ่มหนึ่งครับ ใส่แล้วแล้วพอดีก็นั่งพักหน่อยนึง ก็จะพยายามรอบแรกว่ามันสิมีแต้มมีโตมีหมานบ่ จากไหนก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ให้นำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อๆไปครับ ไปครับไปลุ้นไปชมกันว่ามันสิมีโตมีแต้มบ่ครับ ไปครับ ครับผมลังแรกเหยื่อหมด เติมเหยื่อใหม่ครับโอเค สวยงาม ไปครับหลังต่อไป จังไดก็เดี๋ยวผมถ่ายให้เบื้องตอนนั้นที่มีปลาติดหรือมีช็อตเด็ดนะครับเดี๋ยวผมสิ ถ่ายเพราะว่ามันมันยาวครับเบ็ดลายครับเมื่อนี้ใส่เบ็ดอยู่ประมาณห้าสิบกว่าคันครับ ห้าสิบประมาณห้าสิบเจ็ดครับ ไปครับไปลุ้นไปชมกัน ไปครับพี่น้อง สิมีโชคมีหมานมีพอได้ปนมา ฮึ อันนี้ยังนี่โอ้โห มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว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  ปลาเนื้ออ่อน ปลายังปลาเชื่อม ปลาเชื่อมพี่น้องปลาเชื่อมปลาเชื่อม นี่เตรียมแรกของเราเตรียมแรกของเรามาแล้วครับ ครับเก็บครับเก็บเก็บเก็บ ใส่ละถุง ทำการ ครับขออนุญาตเก็บก่อนครับเดี๋ยวไป พอกัน หลังต่อไปเลยครับ เอาพี่น้องมาแล้วมีรุ่นแล้วมีรุ่นแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยถ่ายใกล้หน่อยเห็นเด็ก อุ้ยยะอุ้ยยะ เห็นปลาไหมเนี่ย ไม่ดูกลองมันจะเห็นปลาเลยเอ้ยเดี๋ยวเอาลงมาเออ ก็ปลาอย่างนั้นเนี่ย ปลากั้งนี่มันไม่ใช่ปลาช่อนนะ ไอพี่น้อง ปลาอย่างนี้สิ หน้าสันๆป้อมๆครับ แล้วก็มีสีแดงๆนี่ สีแดงพร้อม ปลากั้งนี่คืออื่นนี่ มันปลาคอ ครับเดี๋ยวเก็บกันครับ ไปพอแล้ว นี่ มาอีกแต้มนึงพี่น้อง ปลาอย่างน้อยนี่เนาะปลาข้อบ่ อุ้ยใส่สวยครับใส่สวยใส่นี่ นี่อุ้ยหลุด สีได้หอดโคกแล้ว <laughs> ใส่สวยใส่สวยใส่สวย นี่พี่น้อง ใส่สวยอยู่ครับนี่ พอได้ปนอยู่ครับ มันคืออะไร จมมิดจมจมใส่หมูใส่หมูไปแล้ว อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย ฮะอยู่อยู่อยู่พี่น้องอยู่อยู่อยู่ อุ้ยอุ้ย ใส่ปอก <laughs> ใส่ปอกระบอกเป็กครับอุ้ยพอดีครับใส่ใส่ ใส่ทอดใส่ทอด ครับผมเก็บครับ ครับพี่น้องผม ตอนนี้ก็ ทำการ ยามเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เปิดเพจไปนี่ นี่ครับเต็มของเรา ได้ครับได้ตัวซุ้มตัวแบบใส่ ใส่ปกพี่น้อง นี่ครับซีเต็มครับ มีปลากั้งน้ำตัวหนึ่งครับพี่น้อง ปลากั้งนี่ปกติมันหายากอยู่ดีครับนี่ปลากั้ง ตัวหลายๆนี่ครับนี่ ได้ปลากั้งตัวหนึ่งปลาคอสองแล้วก็ปลาเชื่อมตัวหนึ่งครับ ครับ จากนั้นก็ ขอบคุณที่เข้ามา รับชม ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับ แรงนี้ไม่ค่อยมาไปเลยครับเดี๋ยวทารุ่นมื้อเช้าด้วยครับว่ามันสี มีหมานคักกว่านี้บ่มีเพิ่มเติมบ่ครับ ไปครับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องผม วันนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่านะครับ นักล่าปลากระป๋องยามเช้าๆมื้อนี้ก็ฟ้าเริ่มแจ้งแล้วครับตอนนี้ มายามเบ็ดกันครับตอนนี้เวลาประมาณหกโมงครับ หกโมงตรงๆทีนี้ มันมีแต้มบ่ครับพี่น้อง แต่ว่าเมื่อคืนนี้ได้เลยนะครับได้อยู่วัง ปนหนึ่งเลยครับ <laughs> ปลาคอวังสองนิ้วสามตัว แล้วก็ปลาเชื่อมตัวหนึ่ง วันใส่เลี้ยวก็ยาม รอบหนึ่งครับ ไปครับไปรุ่นไปชมกันว่าเช้านี้มันจะมีแต้มเพิ่มเติมพอได้ ปนได้ต้มบ่ครับ ไปครับ อุ้ยพี่น้องเบื้องคันนี่ครับ อุ้ยอุ้ยอยู่อยู่อยู่ มีกระดิกมีกระดิกพี่น้องมีกระดิก อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นครับโอ้โหคันจมคันโกง สายหมอบ แต่อู้ยแนวตักก็ไม่ได้มา โอ้ยพี่น้อง โอ้ยพี่น้องอย่าเด้อพี่น้องเอ้ย อุ้ยอุ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยสวยงาม เงาจัดหลัดพี่น้อง ฮือดี ไปครับเก็บครับ อุ้ยพี่น้อง อ้าวมาอีกหนึ่งแต้ม <laughs> โอ้ยตายพี่น้อง มาเก่งเด้งเลยครับ เถอะ ครับผมหลังต่อไปครับ ครับพี่น้องผม สรุปผลการเช้านี้ นี่ ตัวใหญ่ๆเลยครับตัวหนึ่งใหญ่อยู่ครับตัวนี้ ได้อยู่วัง สามสี่ขีดประมาณนั้น ตัวนี้ก็ประมาณสองขีดสามขีดสองขีด ได้สองแต้มครับเบ็ดสี่สิบขั้น ไอเบ็ดห้าสิบ ห้าสิบกัวห้าสิบเจ็ดบ่ครับประมาณนั้น ครับเช้านี้เมื่อคืนก็ได้อยู่สี่แต้ม พอได้ต้มแล้วครับ เฮ็ดยาข้าวปุ้นพอดีเลยพี่น้อง ตาเบ็ดผมก็เป็นตาเบ็ดใหญ่นะครับนี่ต้องใส่เบอร์ใหญ่แน่นอนครับ ตาเบ็ดของอหยังบุ ยี่ห้อเขาเอิ้นเรดา <laughs> ผมก็หัวแต่หูจักนี่นะครับก็เลยออกมาเปลี่ยนเบิงปกติใส่ของฉลามดำ ลองใส่นี่เบิง ครับ ครับพี่น้องผม ก็ทำการกู้เสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็ กราบ ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อๆไปด้วยครับพี่น้อง <laughs> ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพิ่นว่า ครับมื้อนี้ก็บ่ค่อยหมานปานใดครับแต่หากว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะครับเนาะ ก็มือได้มือบ่ได้แน่เนาะครับเนาะ เป็นเรื่องธรรมดาของการ หาอยู่หากิน ครับคลิปนี้ก็เพียงส่ำนี้ พบกันคลิปหน้าครับว่าผมสิไปใส่ไม้ใดหรือสิไปใส่อีหยัง สิใส่กุ้งหรือไปใส่เบ็ดจังใด ก็ ถ้า รับชมคลิปหน้านะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อมันจะได้แจ้งเตือนให้พี่น้องได้รับชม ก่อนหมู่ว่า คลิปใหม่ๆของผม <laughs> ออก <laughs> พี่น้องก็จะได้รับชมก่อนหมู่ ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ